The Forgotten ในเกม commandandconquer tiberiansun คือกลุ่มมนุษย์กลายพันธุ์ที่เกิดจากการปนเปื้อน
I can help you find Vega.
สารไทบีเรียม
The Brotherhood holds our leader Trados in a highly secure medical colony south of here.
ซึ่งเป็นกระบวนการที่ ไม่สามารถย้อนกลับได้ และถือว่าเป็นการตัดสินโทษประหารแบบช้าๆแต่พวกเขาเนี่ย
We don't have the resources to break him out
ถูกขับไล่ออกจากสังคมมนุษย์ปกติด้วยความกลัวว่าการแพร่กระจายของการกลายพันธุ์เนี่ยจะเข้าถึงตัวมนุษย์ที่เหลือด้วยไง
without you. You can't.
พวกเขาจะได้รวมตัวกันเป็นชนเผ่าเร่ร่อนในเขต Tiberium ที่มีการแผ่รังสีสูง โดยมักอาศัยอยู่ใต้ผิวโลกที่ถูกทำลาย โดยต่อมาพวกเขาเนี่ยก็ได้พัฒนาเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง สามารถต่อกรกับทหาร จี ดี ไอ และกองกำลังนอร์ทได้
Sure you know where this train is headed?
โดยใช้อาวุธที่ เก็บได้จากสนามรบเก่า แม้จะล้าสมัย
You sure you brought enough C four?
แต่ก็ทดแทนด้วยทักษะและพลังที่มีมากขึ้น และสามารถฟื้นฟู ร่างกายได้เมื่ออยู่ใกล้บริเวณที่มี
There's enough explosives
ไทบีเรียม
to blow us back in time.
และไม่พอพวกเขาเนี่ยยังมีสัตว์ เลี้ยงด้วยนะครับที่ถูก
Especially you sink the stuff at all the power plants.
เรียกว่า Tiberium Fiend ซึ่งเป็นเหมือนหมาไทบีเรียมที่มีขนาดใหญ่เท่าม้า
Agreed?
และมีผลึก Tiberium งอกมาจากข้างหลัง โดยการเปลี่ยนแปลงสำคัญระหว่างภาค สอง กับภาค Tiberium Wars เนี่ยในปี สองพันสามสิบเจ็ด เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า Mutant Exodus เมื่อ The Forgotten ตัดขาดความสัมพันธ์ทั้งหมดกับ จี ดี ไอ และมนุษย์ โดยถอยร่นเข้ามาในเขต Red Zone โดยสมัครใจแม้ว่า จี ดี ไอ เนี่ยจะพยายามสร้างที่พักอาศัยให้ แต่ช่วงปี
Mutant population destroying agricultural facilities.
สองพันสี่สิบสอง การพบเห็นพวกเขานั้นก็ยังยากมาก
Destruction could cause widespread famine among civilian and mutant population.
ทำให้ไม่มีใครเห็นพวกมนุษย์กลาย พันธุ์ในภาคสาม Tiberium War เลยนะ ครับ